การเข้าใจเกี่ยวกับความเที่ยง ในที่นี้จะยกตัวอย่างเรื่องการวัดความยาว และการคำนวณความยาวรอบรูป เพื่อเข้าใจเกี่ยวกับความเที่ยง ตัวอย่างที่ 1 ค่าที่ได้จากการวัดความยาว ที่แบบร่างจะเห็นส่วนของเส้นตรง2เส้น คือส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง CD เมื่อวัดความยาวส่วนของเส้นตรง AB โดยการคลิกเลือกที่จุดปลาย A และจุดปลาย B แล้วไปที่เมนูการวัด เลือกคำสั่งระยะทาง ที่แบบร่างจะปรากฏความยาวของส่วนของเส้นตรง AB เป็น 4 เซนติเมตร วัดความยาวของส่วนของเส้นตรง CD ในทำนองเดียวกัน โดยการเลือกจุดปลาย C และจุดปลาย D จากนั้นไปที่เมนูการวัด เลือกคำสั่งระยะทาง ที่แบบร่างก็จะปรากฏความยาวของส่วนของเส้นตรง CD เป็น 4 เซนติเมตร เมื่อพิจารณาความยาวของส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง CD จะพบว่าส่วนของเส้นตรง AB สั้นกว่าส่วนของเส้นตรง CD ในขณะที่ค่าที่ได้จากการวัดความยาวของส่วนของเส้นตรงแต่ละเส้นกลับเท่ากัน เราสามารถตรวจสอบความถูกต้องนี้ โดยการคลิกค่าที่ได้จากการวัด จะคลิกขวาที่ค่าที่ได้จากการวัดความยาวส่วนของเส้นตรง AB เลือกสมบัติ ที่แบบร่างจะปรากฏกล่องโต้ตอบ เลือกแผงรายการค่า เปลี่ยนความเที่ยง เป็นทศนิยม 5 ตำแหน่ง จากนั้นคลิกโอเค ในทำนองเดียวกัน คลิกที่ค่าความยาวของส่วนของเส้นตรง CD ที่วัดได้ โดยการคลิกขวา เลือกสมบัติ เลือกแผงรายการค่า เปลี่ยนความเที่ยงเป็นทศนิยม 5 ตำแหน่ง จากนั้นคลิกโอเค จะเห็นว่าค่าความยาวที่ได้จากการวัดส่วนของเส้นตรงแต่ละเส้นเปลี่ยนแปลงไป และจะเห็นว่าค่าที่ได้จากการวัดความยาวส่วนของเส้นตรง AB จะน้อยกว่าค่าที่ได้จากการวัดความยาวส่วนของเส้นตรง CD ซึ่งเห็นว่าในกรณีนี้ค่าที่ได้จากการวัดมีความสมเหตุสมผลมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ค่าที่ได้จากการวัดความยาวเหล่านี้เป็นเพียงค่าประมาณเท่านั้นครับ ตัวอย่างที่ 2 ค่าที่ได้จากการคำนวณความยาวรอบรูป ที่แบบร่างจะเห็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก A B C D เมื่อวัดความยาวของด้านแต่ละด้าน โดยการคลิกเลือกที่จุดปลายของด้าน คลิกเลือกที่จุดปลาย A จุดปลาย B ไปที่เมนูการวัด เลือกคำสั่งระยะทาง ที่แบบร่างจะปรากฏความยาวของส่วนของเส้นตรง AB ในทำนองเดียวกัน เลือกจุดปลาย B และจุดปลาย C ไปที่เมนูการวัด เลือกคำสั่งระยะทาง ที่แบบร่างก็จะปรากฏความยาวของส่วนของเส้นตรง BC เลือกจุดปลาย C และจุดปลาย D ไปที่เมนูการวัด เลือกคำสั่งระยะทาง ที่แบบร่างจะปรากฏความยาวของส่วนของเส้นตรง CD และสุดท้ายเลือกจุดปลาย A และจุดปลาย D ไปที่เมนูการวัด เลือกคำสั่งระยะทาง ที่แบบร่างก็จะปรากฏความยาวของส่วนของเส้นตรง AD เมื่อเราพิจารณาผลบวกของด้านทั้ง 4 ซึ่งเป็นความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ABCD จะพบว่าเมื่อความยาวของด้าน AB เป็น 4.1 ความยาวของด้าน BC เป็น 3.9 เซนติเมตร ผลบวกทั้งสองจะเป็น 8 เซนติเมตร เช่นเดียวกันกับผลบวกของด้าน CD และด้าน AD ซึ่งในกรณีนี้จะพบว่าความยาวรอบรูปของรูป ABCD เท่ากับ 16 เซนติเมตร เมื่อเราใช้เครื่องคำนวณตรวจสอบความยาวรอบรูปนี้ โดยการใช้เมนูจำนวน เลือกคำสั่งเครื่องคำนวณ เลือกค่าที่ได้จากการวัดความยาวด้านแต่ละด้าน เลือก AB บวกด้วย BC บวกด้วย CD และบวกด้วย AD คลิกตกลง จะพบว่าค่าที่ได้จากการคำนวณ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ABCD เท่ากับ 16.2 เซนติเมตร ซึ่งไม่ตรงกับที่เราคำนวณไว้ในใจ ในกรณีนี้เราสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ โดยการคลิกขวาและพิจารณาค่าความเที่ยงของค่าที่ได้จากการวัดแต่ละค่า เช่น คลิกขวาที่ค่าที่ได้จากการวัดความยาวของส่วนของเส้นตรง AB เลือกสมบัติ เปลี่ยนความเที่ยงเป็น 5 เป็นทศนิยม 5 ตำแหน่ง ที่ค่า BC คลิกขวา เลือกสมบัติ แผงรายการค่า เลือกความเที่ยงเป็นทศนิยม 5 ตำแหน่งเช่นกัน เลือกค่าที่ได้จากการวัดความยาว CD คลิกขวา เลือกสมบัติ เปลี่ยนความเที่ยงเป็นทศนิยม 5 ตำแหน่ง คลิกค่า AD โดยการคลิกขวา เลือกสมบัติ เปลี่ยนความเที่ยงเป็นทศนิยม 5 ตำแหน่ง คลิกโอเค จากนั้นเราลองเปลี่ยนแปลงผลที่ได้จากการคำนวณ เอาค่าแต่ละค่ามาบวกกันอีกครั้ง โดยการไปที่เมนูจำนวน เลือกเครื่องคำนวณ เลือก AB บวก BC บวก CD และบวกด้วย AD จากนั้นคลิกตกลง เมื่อพิจารณาค่าที่ได้จากการคำนวณใหม่ ซึ่งเป็น 16.2 เซนติเมตร โดยการเปลี่ยนแปลงความเที่ยง คลิกเลือกที่ค่านี้ คลิกขวา เลือกสมบัติ เปลี่ยนความเที่ยงเป็นทศนิยม 5 ตำแหน่ง จากนั้นคลิกโอเค จะพบว่าค่าที่ได้จากการคำนวณนี้เท่ากับ 16.17133 นั่นหมายความว่าค่าที่ได้จากการคำนวณในครั้งแรก เป็นค่าที่ได้จากการปัดเศษและพิจารณาที่ความเที่ยงเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง อย่างไรก็ตาม เราควรตระหนักเสมอว่าค่าที่ได้จากการวัดเหล่านี้เป็นเพียงค่าประมาณเท่านั้นครับ